เป็นจั่งใด
ฮะ
เซาไป
<laughs> อ๋อ
เซาไปขาน่ะ
ฉันได้เศร้า
บ่ทันเซาใส่ค่ายาท่านได้จ่ายค่ายาเด้
เออมันเศร้าบุหลายจังที่ใจ
หลายอยู่
สองรอบแล้วเด้
อืม
สองรอบแล้วเด้หลายบาทแล้วเด้นี่โอ้เสียเปรียบตัวนี้ออกก้อนน่ะ
แกมันเว้าอีหยังบ่
โอ้ถามเงินบ่ได้ยินเลยว่ะถามเอาค่าหมอบ่ได้ทำเป็นบ่ได้ยินเลยว่ะ
อัน มันเบากันซ้ำเดียวว่าได้ยินเนี่ยมันเห็นคนกายทางห้องเอิ้นเขาเขาเว้ามาก็ต้องได้ยินเนี่ยเว้าตอบโต้เขาได้ถือเมื่อได้บอลเนี่ยเราเงือดไหล
เออ บ่หาทั้งเสียมันไกล
เราเนี่ยเราเงือดไหลหาลังเทียเขาห้องใส่จนว่าเมื่อยก็บ่ได้ยิน
พายายแต๋วมาหาหมอพี่น้องท่านได้นอนอยู่
มันเขาห้องถามอยู่ข้างทางก็ได้
ได้ยินติ
ก็ได้ยินก็เว้าตอบโต้เขารู้เรื่องเนี่ย
อ้อ
ว่าเขาเว้าอยู่ไกลๆห้องจนว่าคอเป็นเอ็นก็บ่ได้ยิน
หมอนัดอีกคุณแม่มันเฮ็ดจังไดมันยังสิงอขาไหว
อีกสองรอบอีกสองรอบค่อยสิได้งอ
เออ
แต่ว่าถ้ากระดูกว่าท่านได้เชื่อมกันเขาก็บ่ได้ตัดออกให้เด้กินนมดูๆกินนมมันซื้อไปให้
อืม
นมแคลเซียมอะเขาให้เขาให้แคลเซียมเม็ดมาเตี่ย
อืม
สิบสองเม็ดติ
อืมเขาก็สิจัดให้ครบสอง
สองอาทิตย์
มามัน
อาทิตย์นั่นล่ะ
เอามามันเขาสิพาออกมา
เขาบ่ทันพาดอกเขาว่าคนไข้ย่างดู
เนี่ย
เขาย่านคนไข้ไปปลูกผัก
อืม
เอาหายไปไป
เขาก็สิว่าย่างดูอยู่นั่นล่ะ
เออเว้าดูพร้อม
แต่อยู่บ้านก็ย่างบ่เซาเอ้ย
รับจ้างดำน้ารถเปียงล่ะไปบ่
อ่า
ไปรับจ้างดำน้ารถเปียงขั้นมันปะนี่
ไปมาสิอยู่
อ่ะบ๊ายบาย
ไปได้มาอยู่
บ๊ายบาย
อ่าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> อะไร